ค่ะทำอะไรอยู่คะสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมไร่ถั่วดาวอินคาพี่เมย์โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตนี่ ตัวของถั่วเขานะคะ ก็จะมีหลายหลายแฉกเนาะ อันนี้จะเป็น4แฉก จะมี5แฉกด้วย6แฉกด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็กำลัง
เล็ก
เล็กๆอยู่
ๆอืม
นี่โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยพี่เมย์ แล้วกว่าจะได้แต่ละเม็ดมานะคะ เพื่อที่จะสกัดให้พวกเราได้ทานน่ะ คือมาเห็นเกษตรกรแล้วเนาะ มีความปลื้มปิติใจมากๆ เพราะว่ากว่าเขาจะปลูกได้นะคะ แล้วก็ที่จะเอามาให้พวกเรากินเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ได้มาโรงงานด้วยนะ เราได้มาเจอมาชมโรงงานของที่นิเคโอะเนาะที่แม่แตง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ยิ่งมีความประทับใจแล้วก็มั่นใจสุดๆเลยที่จะไปส่งต่อให้กับผู้คนในราคา 375 บาท พี่เมย์สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
ใครไม่ได้กินนะ ใครยังไม่ได้ทานเพื่อดูแลสุขภาพต้องรีบเลย เพราะว่าเรามาดูเยี่ยมชมโรงงานให้คุณแล้วผลิตที่นี่นะคะ แล้วก็ปลูกเองด้วย มีทั้งโรงงานผลิตเอง มีทั้งไร่ปลูกเป็นของตัวเองนะคะ ของดร.เนิน ดร.เนินก็อยู่ที่ เป็น คณบดีนะคะเป็นคณบดีอยู่ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติแม่โจ้หรือว่าม.เชียงใหม่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ท่านมีตัวตนแล้วก็เป็นนัก
ค่ะ
วิจัยที่แบบมีคุณภาพสูงมากๆ แล้วก็มีวิจัยหลายสิ่งหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเกษตร พวกปุ๋ยอินทรีย์นะคะ หลายตัวเลย เข้าไปดูเข้าไป
ได้ ได้
ค่ะ
ได้รู้ว่าท่านมีเกี่ยวกับความงามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสกินแคร์ด้วย วันนี้นะ ยังซื้อกันยังไม่พอเลย มีผลิตภัณฑ์ใต้ดวงตาด้วยนะคะ ของดร.เนินเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยใน ช่อง YouTube นะ ของดร.เนินเนี่ยมีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะพี่เมย์
ค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะน้องอิมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ